อ่าฝนตกฝนตก หลายมือแล้วเขาจะมาตกไห้นะครับฝน ก็เย็นเย็นไปหน่อยนึงเย็นไปหน่อยนึง เย็นไปหน่อยนึงนะครับเด้อ โอ้ อืม ฝนตกฝนตก เขาเกือบตายเมดแล้วฝนเขาจะมาตกไห้นะครับเนาะแต่กระเดียวมันจะมาตกไห้ นะครับมันมาตกไห้เนี่ย สวยเลยสวยเลย สวยเลยสวยเลย อืม เออฝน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  กำลังตกนะครับเนาะกำลังตก กำลังตก อืม อืม ใครนายกใครนายก บ่ล่มตกบ่ล่ม แต่บ่ถือว่าแรงแต่ก็บ่ถือว่ามันคอยก็ พอสมควรพอสมควรเนาะครับเนาะฝน พามาเบิ่งฝนตกมื้อนี้เนาะเนาะหลายหลายมื้อแล้ว สองเดือนเกือบสองเดือน เกือบสองเดือนแล้วที่มันบ่ตกนะครับเนาะที่ฝนบ่ตกแล้วก็เด้อ ที่ฝนบ่ตกเนาะครับเนาะ อืม อืม แล้วก็สิมาตกให้มาตกให้ บ่น่าแห้งบ่น่าโดนเพราะว่า ฝ่าท่านเป็นที่เลี้ยงแก่เนาะแต่ท่านตะเวนออก เป็นออกมาสีมืดๆอยู่ เป็นออกเป็นสีมืดๆอยู่ นี่ครับนะเป็นสีมืดๆอยู่ โอ้บ้านผู้ใดอ่า น้ำไหลก็เปิดมาที่นี่เด้อขอน้ำแหน่ขอน้ำแหน่ขอน้ำจากเทวดา เนี่ยขอน้ำจากเทวดานั่นนะ โอ้ยเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่ ตกมาเพียงโอ้บ่แห้งมันคือบ่ตกแห้งๆเนี่ย มันน่าสิตกแห้งๆกว่านี้นะครับเนาะ อ่าพอมีน้ำมีหนองเนี่ยพวกเขาเจ้าทำนี่กับเขาเย็นอยู่แต่อยากได้น้ำขังเขาเขานี่ตายเกือบหมดแล้วนะครับเนาะ คลิปที่ก่อนๆถ้าผู้ใดเคยเบิ่งเคยเห็นนะครับอันนั้นแหละครับเนาะคลิป อ่าแรงมันแรงนะเนาะเขาตายหมดแล้วเพราะว่าอันพวกไม้มือนี่ก็ สิไข่แน่อยู่เนาะสิไข่แน่อยู่ ก็อาจจะ เย็นขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง เย็นขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อผู้ที่เขามาเม่นผู้ที่เขามาเบิ่งนำมาเป็นกำลังใจให้อ่าปีนี้หน้าแรกนะเป็นกำลังใจให้นะครับเด้อ บ่เคยเห็นแล้งซ้ำปีนี้นะครับนะแต่เห็นหน้ามา อ่าชาวไร่ชาวนาคันฝนตกมากก็ซุ่มเย็นน้ำสูบก็บ่มี น้ำสูบก็บ่มี อ่าเขาก็แห้ง เฮ็ดจังไดได้นะครับนะอยู่ใต้ฟ้า อยู่ใต้ฟ้าทาน้ำฝนอย่างเดียวบ่คือบ่มีน้ำชลประทานคือเพิ่นนะครับเด้อ บ่มีน้ำชลประทานคือเพิ่นนะครับนะ แต่ก็มีน้ำฝนมีน้ำฝนมาประปรายมาให้ แต่ถ้าปีใดฝนดีก็น้ำก็ มันก็ธรรมดาเนาะฝนดีมันก็น้ำเขาก็งามเขาก็เขาก็งามน้ำก็หลาย แต่ปีนี้ ตอนผู้ใดเบิ่งคลิปก่อนๆนะครับเนาะ เบิ่งก่อนๆไปเปิดไปเปิดเบิ่งก็ได้นะครับเนาะแล้งขนาดใดเขานี่เหี่ยวตายเกือบหมดแล้ว อ่ะสำนี้แล้วครับเด้อเพื่อนๆครับ ขอฝากมาครับขอฝากแน่ขออ่า ขอขอบคุณแล้วครับแต่คนที่กดไลค์เมนแชร์นะครับนะ ขอขอบคุณเลยครับเด้อ อย่าลืมกดอ่าถ้ามักคลิปนี้ก็กดซับสไครบ์ให้นะครับเนาะ ขอขอบคุณแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับ